เมื่อวานนี้สมาชิกวุฒิสภาก็ตื่นตัวเหมือนกัน เพราะว่ามีความเป็นห่วงความปลอดภัยของประชาชนนะคะ แล้วก็มีการประชุมพิจารณาญัตติหาแนวทางการแก้ไขปัญหา ป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต มีช่วงหนึ่งค่ะ สวบางท่านเขาใช้ เอ ไอ ในการอภิปรายเพื่อชี้ให้เห็นถึงเทคโนโลยีที่มิจฉาชีพนำมาหลอกผู้คนค่ะ
ซึ่งเป็น เอ ไอ ที่มีประสิทธิภาพมาก คนร้ายได้มีการนำเอา เอ ไอ มาใช้ในการสร้างเนื้อหาปลอมขึ้นมา เพื่อใช้ในการฉ้อโกงหรือสร้างความเสียหาย เช่นการใช้ สร้างภาพหรือคลิปปลอม เพื่อนำมาแสวงหาประโยชน์ กับผมสนับสนุนในการที่ครม.จะมีมติอนุมัติหลักการร่างพระราชกำหนดมาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี ฉบับที่พศตามที่กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมเสนอ เพื่อเพิ่ม บทลงโทษที่รุนแรงมากขึ้น ท่านประธานทราบไหมครับว่า
นี่คุณผู้ชมดูแล้วรู้ไหมคะว่านี่คือ
ปัจจุบันประชาชน
เอไอหรือว่าตัวจริงที่ท่านสวท่านลุกอภิปรายเอง
จะถูกมิจฉาชีพหลอกลวงโดยการส่งข้อความหลอกลวง
ครับ คือถ้า
อืม
ผ่านเครือข่ายสื่อสังคมออนไลน์หรือ
ดูในโทรทัศน์ภาพใหญ่เราจะ
ค่ะ
เว็บไซต์หลอกลวง
สังเกตว่า
เช่นหลอกให้เทรด
ที่แขน
อ่
โดย
หรือว่าที่
า
แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ภาครัฐ
เสื้อมันไม่ขยับเลย
ใช
ครับ
แต่
่
หลอกให้ทำงานออนไลน์
บางทีถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่ส่งมาในมือถือ
หลอกให้กู้เงินแต่ไม่ได้
อืม
อืม
แล้วนะครับว่า
ภาพเล็กๆเนี่ยบางทีเราไม่ทันสังเกตไง
จริงๆผมแยกแทบไม่ออก
ค่ะ
อืม
ปากก็ขยับตรงด้วยอ่ะ
ว่า ตัวนั้นตัวจริงหรือตัว
อ่า
อ่า
นี้
อาถ้า
เมื่อสัก
ตัวปลอม
เปรียบเทียบกับภาพนี้นะเออนี่คือขยับ
ครู่ อ่าเมื่อสักครู่เป็น เอ ไอ
อืม
อันนี้คือตัวจริง
ผมหวั่นใจนะครับว่า
ตัวจริง
นี่คือตัวจริง
ถ้า
ครับ
พอท่านเปิด เอ ไอ ให้ดูปุ๊บท่านก็ลุกขึ้นอภิปรายนะคะนี่คือนายนพดล
อย่างไรนะครับ ขออนุญาต ท่านประธานให้เจ้าหน้าที่
อินนาเป็นสมาชิกวุฒิสภาหรือว่าสว
เปิดคลิปด้วยครับ ขอบคุณครับ
ที่ใช้คลิปที่ทำขึ้นจาก เอ ไอ ในการอภิปรายในวาระพิจารณาญัตติให้วุฒิสภา
นพดล
หาแนวทางการแก้ไขปัญหาการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางอินเทอร์เน็ต
สมาชิกวุฒิ รวมถึงรัฐบาล ผมจึงขอสนับสนุนญัตตินี้ครับกราบขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
แล้วก็มาตรการช่วยเหลือเยียวยาผู้ที่ได้รับความเสียหายโดยเมื่อ เอ ไอ พูดจบท่านสวนพดลก็ระบุนะคะว่าคลิปดังกล่าวเนี่ยอาจจะแยกไม่ออกเลยว่าอันไหนตัวจริงอันไหนตัวปลอม
เห็นภาพ ขอบพระคุณอาจารย์ครับที่ นำเสนอสิ่งใหม่ๆขึ้นมาแล้วก็
ทำให้ตัวท่านเองก็หวั่นใจว่าถ้าภาครัฐเนี่ยค่ะจะต่อสู้กับแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือว่าอาชญากรรมทางคอมพิวเตอร์
ร่วม ที่ประชุมแห่งนี้ก็ได้ทราบแล้วครับ ท่านต่อไปเห็นไม่ทราบว่าท่านอาจารย์คุยกับ
หากมีบุคลากรที่ไม่มีความรู้ความสามารถที่เพียงพอ
คุณหมอคุยกับอาจารย์แล้วนะครับ ครับครับเชิญคุณหมอครับ
หรือมีจำนวนที่น้อยกว่าแก๊งคอลเซ็นเตอร์การแก้ไขปัญหาก็อาจจะไม่ใช่เรื่องง่ายเพราะเขาเก่งกว่าเรา
กับเรียนท่านประธานวุฒิสภาที่เคารพ กับผมนายแพทย์เปรมศักดิ์เยยุระ
โหท่านสวใช้คำนี้เลย
ท่านพูดอย่างนี้นะคะ
ครับอืม
สมาชิกวุฒิสภา
จากนั้นสมาชิกวุฒิสภาอีกหลายคนที่ได้อภิปรายแสดงความเห็นต่อญัตติดังกล่าวก็ถือว่ามีความสำคัญเพราะว่าเป็นเรื่องเร่งด่วนนะคะ
กลุ่มอาชีพสาธารณสุขจากอำเภอบ้านไผ่จังหวัดขอนแก่น ขอสนับสนุน ญัตติ
โดยจะมีการส่งข้อเสนอแนะไปยังคณะ
ของท่าน
ซึ่งเป็นเอไอ ที่มีประสิทธิภาพมาก
รัฐมนตรีเพื่อพิจารณาดำเนินการเร่งด่วนต่อไปทั้งการปรับปรุงกฎหมายการเพิ่มโทษผู้ประกอบการการเข้มงวดของเจ้าหน้าที่ตำรวจการตัดน้ำตัดไฟไปประเทศเพื่อนบ้าน
คนร้ายได้มีการนำเอาเอไอมาใช้ในการสร้างเนื้อหาปลอมขึ้นมา เพื่อใช้ในการฉ้อโกงหรือสร้างความเสียหาย เช่นการใช้ สร้างภาพหรือคลิปปลอมเพื่อนำมาแสวงหาประโยชน์
รวมไปถึงการแก้ไขปัญหามิจฉาชีพที่ใช้ เอไอเข้ามาหลอกลวงนะคะ
ครับ
กับผมสนับสนุนในการที่ค
นี่คือเป็น เพียงแค่บางคลิปเท่านั้น
จะมี
ใช
มติ
ที่ท่าน่ทำมาแล้วก็เอามานำเสนอในที่ประชุมสวเมื่อวานนี้นะคะ
อย่างที่บอกว่ามองเผินๆเนี่ยบางทีอาจจะมองไม่รู้นะครับ
อืม
แล้วก็ในคลิปลักษณะแบบนี้ที่มีการตัดต่อเป็น
ค่ะ
เอ ไอ นะครับ แล้วก็ทำเผยแพร่ข้อความอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมีบ่อยครั้งนะครับ คุณผู้ชมบางทีมองไม่ออก
อืม
แล้วคุณผู้ชมคิดยังไงครับว่าเราสามคนที่นั่งอ่านข่าวอยู่นี้เป็น เอ ไอ หรือว่าตัวจริง
ตัวจริง
อันนี้ขยับได้
อันนี้ตัวจริงนะฮะ
ขยับแขนได้ด้วยไม่ได้แค่ขยับแค่ปากนะ
เออ แต่ว่าถ้าเป็น
ครับ
เอ ไอ ก็ดีเหมือนกันเผื่อวันไหนเราตื่นไม่ทัน ฝาก เอ ไอ อ่านแทนได้ไหม
เราจะตกงานแล้วสิคุณสิริมาเออเขาจะไปจ้าง
เออ <laughs>
เอ ไอ แทนนะครับ
ค่ะ
ครับก็เป็นอีกหนึ่งมิติใหม่ที่เรานำมาเสนอให้กับคุณผู้ชมจะได้รู้ว่าตอนนี้การอภิปรายในสภาเขาก็อาจจะใช้ เอ ไอ ในลักษณะแบบนี้ได้เหมือนกันนะ
ครับ
อืม
ครับ